ยีราฟอะ เอายีราฟมาเร็ว ยีราฟอยู่ไหนวะ มาแล้วยีราฟมาแล้ว เก่งมากยีราฟมาแล้ว เอาม้าหมาดีกว่าเอาม้าหมาด้วยไปเอาม้าหมามาเล่นไป ม้าหมา ม้าหมาอยู่ไหนวะ ว้ายม้าหมามาแล้ว ม้าหมามาแล้ว เอาเห็ดมาไปเอาเห็ดมาเล่นด้วยเร็วเห็ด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 อยู่ไหนไปเอาเห็ดมาเร็ว ว้ายเห็ดมาแล้วเหรอ เห็ดก็มาด้วย แน่แน่ เอ เอาหมอนมาล่อนกับหมามีดีกว่าหมอนอะ เอาหมอนมาด้วยเร็ว เดี๋ยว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 เอาเห็ดมาให้หมามีก่อน เอาเห็ดมาให้หมามีก่อนเร็ว เห็ดมาเร็วเห็ดเห็ดเอาเห็ดมาก่อนเร็ว เอามาจากปากก่อนเร็วเห็ดอะ มานี่เร็ว อันนั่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 นแน่ ปล่อยเห็ดก่อนไปเอาหมอนมาไปเอาหมอนมา ว้ายหมอนมาแล้ว โอ้โหหยิบของเล่นมาเต็มเลย ขาดอะไรอีกนะ ขาดลิงเซย่าไปเอาลิงมาให้หมอมีเร็ว วิลิงอยู่ไหนวะ หามาหามา หาลิงมาเร็ว ลิงมาแล้ว วายวายวาย เดี๋ยวลิงหัวขาดหรอกวาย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 ลิงหัวขาดแล้ว ลิงหัวจะขาดแล้ว แน่แน่ เดี๋ยว เอาลิงมาก่อน อันแน่แน่แน่มีทำลูกบอลให้มามีด้วยเหรอ อันแน่แน่แน่ มามา มามีโยนลูกบอลให้นะ ลูกบอลมาแล้ว ลูกบอลมาแล้วขออีกทีขออีกทีฟิว ลูกบอลมาลูกบอลมา เน่เน่เน่ ลูกบอลมาแล้วเก่งมากของเล่นหนูครบเลยยีราฟเห็ดม้าหมาหมอนลูกบอล ลิง ขาดกระดูกอ่ะ เซย่าไปเอากระดูกมาให้หมามีซิกระดูกอยู่ไหน กระดูกอยู่บนเตียงหรือเปล่า กระดูกอ่ะ กระดูกอยู่ไหนนะ ว้าย <laughs> กระดูกมาให้หมามีแล้วเหรอ อร่อยไหมอ่ะ อร่อยไหม เซย่าอร่อยไหม ฮะ กระดูกอร่อยไหมโอ้เก่งที่สุดเลย โอเค เฮ้